สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระยอดธงรุ่นแรกหลวงพ่อสมวัดโพทองจังหวัดอ่างทององค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระหลวงพ่อเนื้อดินเก่าไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระไพลีพินาศ หลังพปรปีสามศูนย์องค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เนื้อผงน้ำมันว่านหนึ่งร้อยแปดวัดพักโค อาจารย์นองวัดทรายขาวปลุกเสกปีสามแปด องค์นี้นะคะพี่ขอที่ห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงปู่ทวด หลังจตุคามรามเทพรุ่นบูรณะหลักเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีวัดช้างให้ปีสองห้าห้าศูนย์องค์นี้ขอที่ห้าร้อยนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงปู่ทิมวัดพระขาวจังหวัดอยุธยาปีสองห้าสามแปด องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น ลูกอมหนุมานคลองเมืองรุ่น เจ้าคุณพูน หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐม อันนี้ขอที่ห้าร้อยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ตอกโค้ดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสังฆจายมหาราบหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทององค์นี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยนะคะ สวยนะคะพี่น่าบูชา เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญในหลวงนั่งบัลลังก์ ฉลองครองราชย์ห้าสิบปีปีสองห้าสามเก้า องค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี เป็นเนื้อโลหะกระไหลทองรุ่นแพรพันเลี่ยมกรอบพร้อมใช้สวยมากเลยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่ห้าร้อยนะคะ สวยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพญานาค ครูบาชุ่มโพธิโก วัดวังมุ้ยปีหนึ่งเก้าเป็นเนื้อกระไหลทองสภาพสวยนะคะ องค์นี้ขอที่ห้าร้อยนะคะ ตอกโค้ดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น หลวงปู่ทวด หลังหนังสือรุ่นแรก พ่อท่านพรหมวัดพานุภาพจังหวัดปัตตานีรุ่นกฐินปีสองห้าห้าสวยมากเลยนะคะ ตอกโค้ดด้วยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกหลวงพ่อเปลืองวัดกำแพงจังหวัดชัยนาทปีสองห้าห้าสี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สี่ร้อยห้าสิบนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญอาจารย์นามรุ่นบารมี พ่อท่านนำชินวโรรุ่นสองสวยมากเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่เจ็ดร้อยนะคะ ตอกโค้ดนะคะ เจ็ดร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญพัดยศ หนึ่งร้อยสามสิบหกปี เลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทอง ลงยาสวยมากๆเลยนะคะ ฝังพลอยตรงนี้ด้วยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะ ต่อโค้ดและหมายเลขนะคะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญรุ่นชนะโจรหนึ่งร้อยปีหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนปีสองห้าหกสี่ลงยาสวยๆเลยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะตอกโค้ดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดปีสองห้าห้าเก้ารุ่นเมตตาวัดบางไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช องค์นี้นะคะพี่ขอที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะ พร้อมใช้เลยนะคะพี่ เหรียญสวยนะคะ ห้าร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะสวยมากเลยนะคะพี่องค์นี้องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญนาคปกรุ่นร่ำรวยเงินทองหลวงพ่อทอง สุทธสีโล วัดบ้านไร่ สวยมากเลยนะคะพี่เป็นเนื้อเงินลงยาธงชาติ หลัง ลงยาพญานาคหายากนะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะพี่องค์นี้นะคะพี่ขอที่พันสองนะคะ ต่อโค้ดด้วยนะคะ พันสองนะคะพี่สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเสาห้ารุ่นแรกพระอาจารย์พรสิทธิ์วัดสว่างอารมณ์จังหวัดเชียงใหม่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่ มาในกล่องกำมะหยี่แบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระชัยวัฒน์ไพรีพินาศยสส วัดบวรนิเวศวิหารปีสองห้าสามสี่เป็นเนื้อเงินกับเนื้อนวะนะคะ กล้องนี้ขอที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะ สวยนะคะ ห้าร้อยห้าสิบนะคะ ถ้าพี่คนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ